สีขาวทิ่มเบี้ยไล่ม้า สีแดงถอยม้ากลับ สีขาวทิ่มเบี้ย สีแดงทิ่มสูง สีขาวถอยเม็ดครับ ฝั่งสีแดงดันเบี้ยตามเข้ามา สีขาวขยับเม็ดหลบ ฝั่งสีแดงเดินเบี้ยริม สีขาวทิ่มสกัด ฝั่งสีแดงเอาม้าขึ้น สีขาวเอาเรือมารับ ฝั่งสีแดงทิ่มเบี้ย สีขาวขยับขุน ฝั่งสีแดงขยับเรือ สีขาวเดินขุนมาเก็บฝั่งเดียวกันนะครับ สีขาวขยับขุนหลบครับ ฝั่งสีแดงเดินโคน สีขาวขยายม้าขึ้นปีก ฝั่งสีแดงถอยม้ากลับ สีขาวทิ่มเบี้ย ฝั่งสีแดงเดินม้าอีกครั้ง สีขาวเดินโคน สีแดงโยนม้าเข้ามาแล้วครับ สีขาวเอาโคนกิน สีแดงใช้เบี้ยนอกกินเข้าเบี้ยในไล่ม้า ม้าขาวถอยกลับ ฝั่งสีแดงเอาเรือกด สีขาวดึงม้ากลับเข้ากลางกระดาน ฝั่งสีแดงใช้เรือยันเบี้ย สีแดงครับผมเริ่มกินเบี้ย สีขาวใช้เบี้ยกินตอบกลับ ฝั่งสีแดงเดินโคน สีขาวเสริมโคนขึ้นไป สีแดงดึงเรือกลับ สีขาวขยับม้า สีแดงเอาเม็ดผูกเบี้ย สีขาวถอยม้ากลับอีก สีแดงกินโจมตี สีขาวใช้ม้ากินไล่เรือผูกเบี้ย สีแดงเอาเรือหลบ สีขาวขยับเรือ สีแดงเอาโคนตามเข้ามา สีขาวใช้เบี้ยกินเม็ด สีแดงใช้เบี้ยกินคืน สีขาวขยับม้า สีแดงกินแลก สีขาวใช้ขุน สีแดงกินลุก สีขาวใช้ขุน ฝั่งสีแดงทิ่มโคน สีขาวกินแลก สีแดงใช้เบี้ย สีขาวเอาม้ากัน ฝั่งสีแดงขยับเรือ สีขาวครับ เดินม้าจับเรือ ฝั่งสีแดงกินลุก สีขาวขยับขุน ฝั่งสีแดงเอาเรือหลบ สีขาวถอยกินเบี้ย ฝั่งสีแดงจับม้าจับเบี้ย สีขาวเอาม้าหลบ สีแดงกินเบี้ย สีขาวจึงตีลุก สีแดงถอย สีขาวยืดเรือ ฝั่งสีแดงถามต่อ สีขาวกินแลก สีแดงใช้โคน สีขาวขยับม้า สีแดงตีลุก สีขาวเดินขุน สีแดงลุกซ้ำ สีขาวใช้เรือบัง ฝั่งสีแดงขยับเรือ สีขาวยืดเรือออก ฝั่งสีแดงเดินโคน สีขาวจึงไหลเม็ดขึ้นไป ฝั่งสีแดงเอาขุนชิด สีขาวถอยเม็ด ฝั่งสีแดงตีลุก สีขาวถอย สีแดงลุก สีขาวใช้ม้าบัง ฝั่งสีแดงเดินขุน สีขาวขยับเรือ สีแดงเข้าชิดม้า สีขาวจึงใช้ขุนไล่ ฝั่งสีแดงยืดกลับออกไป สีขาวขยับอีกครั้ง ฝั่งสีแดงใช้เรือกันด้านหลัง สีขาวขยับหลบ ฝั่งสีแดงขยับเรือ สีขาวเดินขุน ฝั่งสีแดงครับ ไล่ม้า ม้าขาวถอยกลับ ฝั่งสีแดงใช้ขุนไล่เรือ เรือขาวถอยหลบ เรือสีแดงตีลุก ขุนขาวถอยลงล่าง ฝั่งสีแดงขยับขุนชิดเม็ด สีขาวจึงเอาเรือจับกินเบี้ย ฝั่งสีแดงใช้ขุนกินไว้ สีแดงครับผมโดนสีขาวใช้เรือกินเบี้ยนะครับ สีแดงจึงขยับขุนเข้ามา สีขาวขยับเรือ ฝั่งสีแดงครับผมตีลุก สีขาวหลบ และสีแดงปิดเกม ลุกจน